ก้าวไกลเบรกเกมเร็ว ชิงดักทางผวาเร่งยุบพรรค คดียุบพรรคไทยรักษาชาติที่เป็นพรรคสาขาของเพื่อไทยในการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 เคยสร้างสถิติไว้ว่าเป็นคดียุบพรรคที่ใช้เวลาสั้นที่สุดคือแค่ 25 วัน นับจากกกต.มีมติให้ส่งคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2562 ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ยุบพรรคไทยรักษาชาติเมื่อ 7 มีนาคม 2562 และมาถึงปัจจุบันหลายฝ่ายกำลังจับตาว่าแล้วคดียุบพรรคก้าวไกลจะใช้เวลานานแค่ไหน หลังก่อนหน้านี้มีการออกมาคาดการณ์ว่าจะใช้เวลาไม่ถึง 2 เดือน นับจากวันที่กกต.มีมติเมื่อ 12 มีนาคมที่ผ่านมา เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการครั้งแรกของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลในช่วงเกิดเหตุตามคำร้องคดียุบพรรคก้าวไกล อันเชื่อได้ว่าประเด็นที่พิธากล่าวไว้จะปรากฏเป็นส่วนหนึ่งในคำชี้แจงข้อกล่าวหาของพรรคก้าวไกลที่จะยื่นต่อทางศาลรัฐธรรมนูญหลังกกต.ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องและจากนั้นจะต้องส่งคำร้องของกกต.ให้ฝ่ายพรรคก้าวไกลไปทำคำชี้แจงข้อกล่าวหากลับมาให้ศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันและศาลจะส่งเอกสารดังกล่าวไปให้กกต.อีกครั้งซึ่งคำให้สัมภาษณ์ของพิธาก็คือประเด็นข้อต่อสู้ที่พรรคก้าวไกลจะใช้ในการสู้คดียุบพรรคก้าวไกลคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวของพิธาที่ยังคงเป็นความเห็นหลังใช้เวลาตั้งหลักไปพูดคุยกับฝ่ายกฎหมายและแกนนำพรรคมาหลายวันหลังจากที่กกต.มีมติเมื่อ 12 มีนาคมโดยนายพิธาระบุว่ามาตรา 49 ที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไปเมื่อวันที่ 31 มกราคมและมาตรา 92 อันหนึ่งเป็นมาตรฐานที่ไว้ใช้ป้องกันอีกอันเป็นมาตรฐานที่ใช้ประหารพรรคการเมืองสมมุติแม้จะมีคำว่าล้มล้างเหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าโทษจะได้สัดส่วนเหมือนกันเราจะต้องมีดุลพินิจว่ามาตราหนึ่งมีไว้แค่ตักเตือนบอกให้หยุดการกระทำแต่อีกมาตราหนึ่งมีไว้เพื่อที่จะยุบพรรคและนำไปสู่การลิดรอนสิทธิทางการเมืองในการลงเลือกตั้งครั้งต่อไปเชื่อว่าศาลจะมีความยุติธรรมและให้น้ำหนักมากกว่าเรื่องของมาตรา 49 ท่าทีข้างต้นถอดความทางการเมืองพร้อมกับมุมมองเชิงวิเคราะห์ต่อสิ่งที่พิธาและแกนนำพรรคก้าวไกลบางคนเคยแสดงความเห็นไว้ก่อนหน้านี้บ่งชี้ไปในทางเดียวกันว่าพิธาและแกนนำพรรคก้าวไกลต้องการบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีล้มล้างการปกครองที่ตัดสินเมื่อ 31 มกราคม 2567 เป็นการตัดสินตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ที่เป็นเรื่องว่าบุคคลใดจะใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้หากผู้ใดทราบมีสิทธิร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวได้อย่างที่พิธาให้สัมภาษณ์ไว้ว่ามาตรา 49 คือการให้เลิกการกระทำซึ่งหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลหลายอย่างก่อนหน้านี้เช่นการเสนอแก้ไขมาตรา การนำเรื่องการแก้112เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งเป็นการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองพอศาลมีคำวินิจฉัยพรรคก้าวไกลก็ลบเรื่องนโยบายแก้ไขมาตรา112ออกจากเว็บไซต์พรรคในวันรุ่งขึ้นทันทีจึงถือว่าพรรคก้าวไกลเลิกการกระทำไปแล้วอีกทั้งหลังมีคำวินิจฉัยดังกล่าวสสและแกนนำพรรคก้าวไกลก็ไม่มีใครออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องการแก้ไขมาตรา112อีกเลยก้าวไกลจึงมองว่าคดีที่ร้องว่าจะมีการล้มล้างการปกครองมีเป้าหมายคือขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้บุคคลเลิกการกระทำเท่านั้นเมื่อพวกเขาได้ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่สมควรที่จะต้องโดนยุบพรรคอีกทั้งไม่ควรจะมีการนำผลคำวินิจฉัยคดีล้มล้างการปกครองมาเป็นบทหลักและแนวทางในการไต่สวนคดียุบพรรคเพราะคดีล้มล้างยื่นตามรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ขณะที่คดียุบพรรคกกต.ยื่นตามพรบพรรคการเมืองมาตรา 92 วิเคราะห์ได้ว่าพรรคก้าวไกลต้องการบอกว่าเมื่อเป็นการยื่นคนละอนุมาตรากันน้ำหนักในการไต่สวนคดีการตัดสินคดีจึงต้องแตกต่างกันจะเอาคำวินิจฉัยคดีล้มล้างมาเป็นแนวในการไต่สวนคดียุบพรรคก้าวไกลไม่ได้ท่าทีข้างต้นมองทางการเมืองได้ว่าเสมือนหนึ่งการรุกไล่ของพรรคก้าวไกลที่ต้องการจะสื่อสารไปถึงศาลรัฐธรรมนูญว่าหลังศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องคดียุบพรรคก้าวไกลแล้วต้องนับหนึ่งกระบวนการไต่สวนคำร้องใหม่ตั้งแต่แรกโดยเปิดโอกาสให้ผู้ถูกร้องได้มีโอกาสสู้คดีอย่างเต็มที่อย่าตัดโอกาสการสู้คดีของก้าวไกลเช่นหลังศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องและศาลส่งเอกสารของกกต.ให้พรรคก้าวไกลก็ต้องให้เวลาพรรคก้าวไกลสู้คดีได้เต็มที่เหมือนคดีปกติเช่นสามารถขอขยายเวลาในการส่งเอกสารคำชี้แจงข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้อีก15วันหลังครบกำหนด15วันในรอบแรกรวมเวลาแล้วก็เป็นเวลา30วันซึ่งหากเป็นแบบนี้จะทำให้ก้าวไกลมีเวลาในการตั้งหลักสู้คดีรวมถึงการต้องเปิดโอกาสให้พรรคก้าวไกลได้สิทธิในการชี้แจงข้อกล่าวหาผ่านกระบวนการเปิดห้องพิจารณาไต่สวนคดีด้วยการเรียกตัวแทนของพรรคก้าวไกลขึ้นให้ถ้อยคำต่อศาลรัฐธรรมนูญซึ่งหากมีการเปิดห้องไต่สวนก็จะทำให้จะใช้เวลาอีกร่วม1เดือนในการไต่สวนคดีซึ่งแค่2ขั้นตอนคือขยายเวลาส่งคำชี้แจงข้อกล่าวหาได้เต็มที่มีการเปิดห้องไต่สวนคดีหากพรรคก้าวไกลได้โอกาสดังกล่าวก็กินเวลาร่วม2เดือนเป็นอย่างต่ำยังไม่นับรวมกระบวนการที่ต้องให้กกต.ในฐานะผู้ร้องยื่นเอกสารโต้แย้งคำชี้แจงข้อกล่าวหาของพรรคก้าวไกลส่งกลับมายังศาลรัฐธรรมนูญอีกที่หากกกต.ไม่ขยายเวลาอย่างน้อยก็15วันแต่หากขยายก็จะเป็นเวลา30วันและยังมีขั้นตอนที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องกลับไปประชุมพิจารณาสำนวนทั้งหมดก่อนนัดวันลงมติและอ่านคำวินิจฉัยอีกที่ก็คาดว่าจะใช้เวลาเร็วสุดก็2สัปดาห์ช้าสุดอาจจะ1เดือนโดยหากศาลให้เวลาพรรคก้าวไกลสู้คดีเต็มที่ก็จะทำให้แกนนำพรรคและสสของพรรคมีเวลาตั้งหลักสำหรับการวางแผนรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะหากก้าวไกลไม่รอดโดนยุบพรรคและกรรมการบริหารพรรค10คนโดนตัดสิทธิ์การลงสมัครรับเลือกตั้ง ส่วนที่ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีท่าทีอย่างไรกับสิ่งที่พรรคก้าวไกลออกมาดักทางไม่ให้ศาลรัฐธรรมนูญเร่งพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลเร็วเกินไปก็ต้องรอดูหลังจากนี้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องคดียุบพรรคก้าวไกลไว้วินิจฉัย